บางครั้งสิ่งที่หนักอยู่ในใจ อาจเป็นเรื่องที่เรายังไม่ได้ขอขมาจากพ่อแม่ แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้วก็ตาม ความจริงก็คือ ความสัมพันธ์ของลูก พ่อแม่ไม่เคยหายไปต่อให้ท่านไม่อยู่แล้ว ความรักและความปรารถนาดียังคงอยู่ในความทรงจำและหัวใจของเราเสมอ การขอขมาไม่ใช่พิธีกรรมเหนือธรรมชาติ แต่เป็นการเยียวยาใจตัวเอง เมื่อเรายอมรับในสิ่งที่เคยพลาด ใจจะค่อยๆเบา ความรู้สึกติดค้างจะคลายลง และเราจะเดินต่อได้อย่างสงบขึ้น ลองหลับตาแล้วพูดในใจเบาๆว่า พ่อ แม่ อยู่ที่ใด ลูกขอขมาหากเคยล่วงเกิน ขอให้ลูกได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่ดีงาม เพียงเท่านี้ เราก็ได้คืนดีทั้งกับตัวเอง และกับภาพจำของพ่อแม่ในใจ และเมื่อใจเบา ชีวิตก็จะเดินต่อได้อย่างมั่นคงกว่าเดิมครับ